สวัสดีชาว Digimon Master ออนไลน์ทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับแฟนๆ รายการลูกพี่พาเจ๊งนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกว่า ซีรีส์นี้นะครับยังมีต่อนะครับยังมีตอนใหม่นะครับ ก็หลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเห็น เอาตอนเก่าๆมา rerun มีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็บอกได้เลยว่า แค่ย้ายคลิปนะครับจาก channel เดิมนะครับ มาอยู่ที่ channel ใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ โอเค ส่วนในตอนต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์ลูกพี่พาเจ๊งเนี่ยก็จะมา สแกนนะครับ ตั๋วเครื่องประดับปาฏิหาริย์นะครับ ก็สำหรับเครื่องประดับปาฏิหาริย์มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ NPC Magnamon ก็จะมีแหวนนะครับ แหวนให้แลกนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เกี่ยวกับแหวนนะครับ ทั้งระดับ 10 แล้วก็แหวนปาฏิหาริย์ แล้วก็มีสร้อยนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นสร้อยระดับ 10 แล้วก็มีสร้อยปาฏิหาริย์ที่จะต้องใช้ สร้อยของดันสี่เทพนะครับ มาใช้ในการแลกด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับ ตั๋วที่จะสแกนนะครับ ก็ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ 100 ชิ้นนะครับ 100 ชิ้นก็ตกไปที่ 12,000 แคชนะครับ ก็อันนี้ ไม่รู้ว่าจะสแกนได้ไหมนะครับ 100 ชิ้น เพราะว่า แอบได้ยินมาว่าเรทค่อนข้างยากนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าเมื่อก่อนไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันว่าคลิปจะออกวันไหนนะครับ อันนี้ก็มาเกริ่นเฉยๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ